สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกๆท่านนะครับ พบกับเด่นรัฐบาลนะครับ เด่นหวยไทย นะครับ กับสูตรเด่นขั้นบันไดสูตรที่สาม นะครับ แนวทางสำหรับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับมาดูผลงานของ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะผมเป็นไดพ่องนะครับ เข้าหรือเปล่าในส่วนของสูตรนี้ นะครับ ใช้ในส่วนของขั้นที่สาม สี่ ห้า เหมือนสูตรที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของสูตรหนึ่ง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า สาม นะครับ ผลที่ออก ห้า สี่ สี่ นะครับ สองตัวล่าง แปด เก้า ติ๊ก แปด กับ สาม แปด มานะครับ เก้า ไม่ได้ติ๊ก เก้า มาเช่นกันนะครับ ผมมาครบ สองตัวล่าง นะครับ ผม หก เจ็ด หนึ่ง ไม่มานะครับ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ดีไป หลัก ร้อยนะครับ ผมเพราะฉะนั้นสูตรนี้ก็มาล่างนะครับ เหมือนกับสูตรที่หนึ่งเลยนะครับผม มักจะมาล่างเนาะ มาล่างชนเฉยเลย เราน่าจะเอาสามสูตรนี้ไปเทียบชน ว่าตัวเลขนะครับ ถ้าสามสูตรนี้มันชนตัวไหนมากกว่ากัน อาจจะได้เป็นคู่เด่นก็ได้ นั่นคือ สามสิบ ธันวาครับ มาดูงวดนี้ สิบเจ็ด มกราคมนะครับผม สิบเจ็ด มกราคม รหัสตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง ห้า เอ้ย ผิดจุด ศูนย์ สาม ห้า นะครับผม <coughs> แปด เก้า สาม เอ้ย ผิดจุด สอง สาม เจ็ด เนี่ย สอง สาม เจ็ด ขอไปด้วยนะครับผม ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก เจ็ด หนึ่ง ผิดตำแหน่งนิดนึง แยกออกมา ใช้ขั้นที่ สาม สี่ ห้า นะครับ เป็น ขั้นเด่นนะครับผม ก็จะเป็น สอง สาม เจ็ด สอง สาม เจ็ด ติ๊กตัวไหนดีนะครับ มันชน สอง สอง แปด เจ็ด เอา สองกับเจ็ด เนี่ยตัวติ๊กอาจจะไม่มา ตัวมาอาจจะไม่ติ๊ก ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครับ ศูนย์กับห้า ชน หก เจ็ด หนึ่ง ก็ชนนะครับผม ติ๊กหกกับเจ็ดนะ <coughs> มาครบอีกไหมนะครับ ถ้ามาครบเนี่ย ใจผมน่ะ ใจผม อยู่ที่ มันไปชนกับไอ้นั่นไง สูตรแรกที่ผมได้ลงไป กับสูตรที่สองอ่ะ คลิปแรกกับคลิปที่สองที่ผมได้ลงไปครับ ตัวนี้มันจะชน นี่ไง ห้า หก เจ็ด มันอยู่ในนี้ไง นะครับ แล้วมันชน ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครับ หก เจ็ด หนึ่ง เพราะฉะนั้น ห้า หก เจ็ด มันไปชนกับตัวเด่นสูตรแรก เป็นคลิปแรกที่ผมได้นำเสนอไปเนาะ ก็จับตาไปที่ ห้า หก เจ็ด นะครับผม ดูซิว่าจะมาไหม แล้วคลิปที่สองเนี่ย นะครับ ตัวเลขที่อยู่ในนี้ มันมี หนึ่ง สอง สาม มันมีหนึ่งสองสาม เอาห้าหกเจ็ดไปจากกันหนึ่งสองสามได้ไหมเนี่ยเป็นเก้าชุดพอดีเลย แต่ว่าผมจะยึดใช้สูตรเอ้ยใช้วิธีที่ผมยึดอยู่นะ แต่ถ้าวิธีที่ผมพูดไปก็จะพูดนะครับ โดยเอาไอ้สูตรแรกคลิปแรกคลิปที่สอง มาจับใส่เนี่ยกับตัวนี้ มันจะแยกตัวเลขออกมาเป็นสองฝั่ง มันจะเป็นเก้าชุดนะครับ เป็นหนึ่งสองสามกับห้าหกเจ็ดนะ คือถ้าเก้าชุดนี้มันมาหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดจับกันเองอะ เอ่องวดต่อๆไปเราอาจจะมีโอกาสนะครับ ได้อีกหนึ่งโครงสร้างที่มาตัดตัวเลขให้เหลือน้อยลงนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากันนะครับ เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ ผมถ้ามันเข้านะ เหมือนกับ ที่ได้วิเคราะห์ไป นะครับ นั่นคือเด่นขั้นบันไดนะครับ ผมสูตรที่สามนะครับสำหรับวันที่สิบเจ็ดนะครับผมมกราคมสองห้าหกเจ็ดก็ลองพิจารณาดูเนาะก็ขอให้มันมาครบสองตัวเป็นอย่างน้อยนะครับ เผื่อจะเป็นแนวทางเป็นการเทียบตัวเลขได้ง่ายขึ้นนะครับผม นั่นคือในส่วนของ เด่นนะครับ หวยไทยนะครับผมก็ ครบแล้วนะครับทุกสูตรนะครับเดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วยคลิปโปรเจกต์เลขเด่นนะครับแล้วก็คัดสองตัวคัดตัวเด่นนะครับผมก็เจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกๆการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ